สวัสดีครับ ผม herekui นะฮะ พบกันอีกเช่นเคย กับการรีวิวรถมือสองจากทางเต็นท์เฮียกุย วันนี้ก็อีกเช่นเดิมนะฮะที่จะนำเสนอ รถแนว คลาสสิค car ที่ได้รับความนิยมแล้วก็ เ, เฮีย ทำตลาดตัวนี้โดยตรงมา หลายปีละ ก็ขายไปเกิน ยี่สิบ คันละสำหรับรุ่นนี้ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ประสบการณ์ในการดูรถรุ่นนี้ก็ ค่อนข้างจะเชี่ยวชาญ นะครับแล้วก็ วันนี้ ภูมิใจเสนออีกเช่นกัน นะครับกับเจ้า เจ้าหนูอ่ามันจะมีเจ้าหนูขาวเจ้าหนูดำเจ้าหนูแดงแต่คันนี้นี่ น้ำเงิน มิดไนท์บลู แม่ สารตั้งต้นมาดีมากตัวรถนี่ มาแบบ เขาเรียกอะไร บางๆนะฮะแล้วด้วยอายุเขาก็มีคือคือแห้งๆบางๆแต่ว่าสีมันจะออกซีดๆนะครับแลกเกอร์มันก็ จางๆไปทีนี้ทางเฮียก็ จัดการสาดสีใหม่ แบบ เกรด A เลยล่ะเงาวิบวับ เหมือนกระจกเลย นะครับ เกียร์ออโต้ด้วยนะเดิมๆเครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สนะ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีคาร์บูเรเตอร์ คันนี้นี่คลาสสิค car จริงๆคลาสสิค car ญี่ปุ่นนะครับ บอกกันเลยครับ วันนี้นำเสนอ คันนี้คือ Suzuki Vitara สาม ประตูแม่ คันนี้มาในรูปแบบที่สวยบางเลยนะฮะ มีอย่างเดียวคือที่ทำก็คือว่าเพื่อให้คุณลูกค้าได้ นำไปใช้แล้วก็มีความรู้สึกภูมิใจมันก็คือว่า เฮียก็คัด อู่สีอย่างดีนะครับเพื่อที่จะทำสีเกรด A นะฮะตัวนี้ก็คือสีเดิมเขาแหละน้ำเงิน มิดไนท์บลู นะห้องเครื่องเดิมๆซีดๆเลย เราจะไม่ไปแตะต้องกับมันเลย ก็เขาเรียกสาดสีทำศัพท์เทคนิคทางพ่อค้านะฮะสาดสีแต่ใช้อู่เกรด A เงาวิบวับบางๆทั้งคัน นะครับออกมานี่ การันตีสวย นะฮะเหมาะแก่การนำไปใช้แล้วก็ที่สุดของการก่อนนำไปใช้ก็คืออนุรักษ์แม่เพราะว่าคันนี้ได้เดิมเลยเครื่องยนต์เดิมไม่เคยติดแก๊ส แล้วเป็นเกียร์ออโต้ โฟร์ wheel drive นะ มาพร้อมกับแม็ก เอ่อ OZ Racing แน่สีขาวนะครับแล้วก็มีตัวหนังสือ แหม สดสดสวยๆนะฮะยางก็ดอกยางนี่ยังใช้ได้อีกยาวเลยดอก เต็มๆนะครับ ภายในก็ถือว่าจัดได้ว่าเดิมนะฮะเบาะลายเดิมเขา พวงมาลัยเดิมเขา นะครับกระจกไฟฟ้า พวงมาลัย power นะ แล้วก็เป็นรถที่มีเสน่ห์ตลอดกาลอมตะ นี่แหละ คือเจ้า Suzuki Vitara สามประตูนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเฮียขายไปเกือบจะทุกสีละ นะฮะ ก็มาเจอคันนี้เป็นสีน้ำเงิน Midnight Blue แล้วก็ได้สภาพด้วยก็คือเดิมแล้วก็ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ โอเคคร่าวๆเดี๋ยวเรา ไป test เจ้า เจ้าหนูน้ำเงินแม่ไม่รู้จะเรียกอะไรดีปกติจะบอกว่าเจ้าหนูขาวใช่ไหมฮะ ตอนนี้คันนี้ต้องเรียกว่าเจ้าหนูน้ำเงิน นะ อ่า Midnight Blue Midnight Blue อ่ะสตาร์ท นี่ชึ่งเดียวติด <laughs> แอร์เออเย็นเจี๊ยบนะครับ อ่ะไป ไป test เจ้าวีทาร่าสามประตูกับเฮียกุยเต็นท์เฮียกุยกันพวงมาลัย power นะฮะแม่ ขับนิ่มเลย ขับสบาย นี่เกียร์เปลี่ยนละ เกียร์เปลี่ยนเกียร์ออโต้เปลี่ยนเกียร์สอง ขับสบายฮะ แล้วก็ทัศนวิสัยการขับขี่นี่ กว้างขวางกระจกมองได้ทุกมุม นะฮะ ท้ายนี่ หางตานี่มองเห็นท้ายเลยภายในรถเนี่ย <laughs> อ่าขับสนุก ขับสนุก แล้วก็คล่องตัว จะใช้ในเมืองหรือว่าจะออกทางไกลต่างจังหวัดนะครับ ก็เหมาะ นะฮะ กระจก บาน ใหญ่กว้างขวางนะครับ ภายในถือว่าสวยมากนะฮะคันนี้ เบาะเบอะแถวหลังมาครบแล้วก็ลายเดิมเขาเลย สะอาด นะครับ ก็สมกับที่เป็นคลาสสิค car สำหรับท่านที่หาอยู่นะฮะ คันนี้ไม่ควรพลาดนะครับ บางๆเดิมๆแห้งๆนะครับ เกียร์ออโต้ นะฮะ ขายไปหลายคันแล้วฮะแต่ว่าหาสภาพสวยๆเนี่ยมันต้องสวยขึ้นไปอีกสวยขึ้นไปอีกเพราะเราเห็นตั้งแต่ ช่วงที่เราทำตลาดแรกๆเนี่ย พอมาเจอเขาเรียกเหนือฟ้ายังมีฟ้านี่เราเจอคันนี้ นะฮะ ก็สวยขึ้นไปอีกนะครับแล้วยิ่งตอนนี้นี่ เขาซื้อเก็บกันละรุ่นนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นแนวคลาสสิก นะฮะ คลาสสิค car ของญี่ปุ่น นี่ที่ประเทศโอ้โหประเทศเพื่อนบ้านเราก็นิยมกันนะฮะโดยเฉพาะมาเลเซีย นะฮะ ประเทศมาเลเซียนี่บางทีก็ หาเลยล่ะ วิ่งเข้ามาหาซื้ออะไหล่ในเมืองไทยเพราะตัวรุ่นนี้อะไหล่ในเมืองไทยเยอะอ่ามันสามารถจะ ใช้ในตัวของตัว วีทาร่าห้าประตูนะฮะ มา ใส่ได้นะครับ นี่ฮะ คล่องตัว ขับสนุก จะใช้ในเมืองหรือว่าจะ ออกทางไกลต่างจังหวัดก็ได้ มี คุณลูกค้านะฮะที่ ในอดีตที่ออกรถจากเฮียไปโดยเฉพาะตัววีทาร่าสามประตูเนี่ย ก็มีรายได้เสริม <laughs> เพราะว่าอะไรไม่ก็จะมีพวกโมเดลลิ่งนะครับถ่าย wedding งานไอ้เรียกชุดแต่งงานนะนะ และหรือไม่ก็พวก เอ็ม วี ถ่ายละครนี่พระเอกครับ มาขอเช่านะฮะ วันหนึ่งห้าพันเงี้ยห้าหกพันนะฮะ ไปถ่ายตาม อะไรอ่ะพระเอก พระเอกเออหรือนางเอกขับเข้าเข้าไล่อย่างเงี้ยหนังไทยอ่ะนะอ่าละครไทยหรือไม่ก็ไปถ่าย wedding นะครับ ก็มาติดต่อ พยายาม ซื้อไปแล้วพยายามลงสื่อไว้เยอะ นะครับ ลงภาพถ่ายวิวทิวทัศน์สวยๆนะและแฮชแท็ก วิทาร่าสามประตูอย่างเงี้ยโอ้เดี๋ยวพวกไอ้โมเดลลิ่งนะฮะมาติดต่อเลย เวลาเขาจะจะใช้รถแนวเนี้ยเข้าฉากเพราะว่ามันเป็นรถที่ มีเสน่ห์ไม่มีฮะไปเอารถ เอ่อรถเก๋งทั่วไปรถเอ่อ ที่เขามีทั่วๆไปอะมาเข้าฉาก มันมันไม่ไม่สมกับตัวละครนะอันเนี้ยอย่างเงี้ยนางเอกสวยๆ น่ารักน่ารักนะ ขับรถแนว โฟร์วิวไดวิ่งอยู่ในทุ่งยาเอ้ทุ่งทุ่งนาทุ่งไร่อ่าไร่สวนของตัวเอง นะครับแล้วไปเจอพระเอกเนี่ยอย่างเงี้ยรถเสียอยู่นะอ่าแล้วเจอพระเอก <laughs> กุ๊กกิ๊ก เนี่ยฮะแนวเนี้ย <laughs> หนังหนังไทยบอกให้น้ำเน่าบอก <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะเป็น อะไรที่คล่องตัวนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ ในในส่วนของอะไหล่นะอะไหล่อะไหล่รถยนต์ แล้วก็ รถมันมีเสน่ห์นะครับ ไปจอดตรงไหนเนี่ยมันจะดูแม้กระทั่ง รถยุคแนวปัจจุบันเนี่ย ที่เราเห็นตามท้องถนนนะแต่พอมาเจอ ตัวเจ้าวิทาร่าสามประตูนะฮะ วิ่งอยู่ตามท้องถนนเนี่ย มันมันอดที่จะ ละสายตาจากมันไม่ได้ มันเป็นเสน่ห์ที่ลงตัวจริงๆนะครับไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุคกี่สมัย นะครับตั้งแต่ปี เก้าสิบ มา ยุคเรียกรถยุคปี เก้าสิบ นะครับ ยุคนี้มันปี สองพัน จะ สองพันยี่สิบ กว่าแล้วผ่านมา มันก็ยังเป็นคลาสสิกที่ว่า รูปทรงรูปโฉมมีเสน่ห์ นะครับนี่นี่ลองดู ทางตรงละจะตรงไปที่เต็นท์กลับละนี่เนี่ยเกียร์สามนะฮะ วิ่งแบบ เกียร์เกิดดีฮะเปลี่ยนนุ่มถ่ายของเหลวเรียบร้อยหมดแล้วนะอ่าน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เช็คสายพานราวลิ้น ครบ นะ เนี่ยแล้วช่วงล่างเนี่ยถนนอย่างเงี้ยโอ้นิ่มสบายเพราะว่าอันนี้จะแตกต่างจากคาริเบียนคือว่ามันเป็นช่วงล่างจะเป็นคอยสปริงสี่ตัวในขณะที่คาริเบียนซูซูกิคาริเบียนจะเป็นแหนบหน้าแหนบหลังมันก็จะกระเด้งกระเด้ง นะครับมันจะกระเด้ง แต่อันนี้จะแบบนิ่มนวล แต่ก็ยังคงความเป็นออฟโรดหรือขับเคลื่อนสี่ล้อเหมือนกัน นะครับ นี่ฮะ ขับสนุกเท่ นะครับ นี่ แหม่ ทัศนทัศนวิสัยการขับขี่ดีมากเลยเฮียมองเห็นหมดเลย เพราะว่าระดับความสูงมันพอดีพอดีเพราะเทียบชั้นได้ประมาณความรู้สึกเหมือนเหมือน feel รถขับรถกระบะอยู่แต่ว่ากระจกมันใหญ่กระจกหน้ากระจกข้างกระจกหลังเนี่ยมองไปเห็นเนี่ยหางตาเฮียนี่ถ้าจะดูท้ายนะฮะหางตาแค่นี้หันไปแค่นี้เห็นแหละเห็นท้ายเราละ ท้ายมันจะสั้นๆนะครับอ่าสำหรับสวยๆเดิมๆนะฮะ คลาสสิค car Suzuki Vitara สามประตูนะฮะ คลาสสิค car ท่านที่หาเดิมๆอยู่นะครับ ไม่ใช่ไปยกแบบโอ้โห อันนั้นลุยๆมาแล้วนั่นเสียรถหมดละ อันนี้คือบ้านๆเดิมๆแห้งๆสีมันจะซีดๆตอนมานะ แต่นี้ทางเต็นท์ก็ ถ้าแนวนี้จะไปขายอย่างนั้นก็ไม่ได้ก็สาด เขาเรียกสาดสี หลูไซตามเบอร์เดิมออกห้างเขาเลย แล้วสีน้ำเงินเนี่ยสีเข้มๆเนี่ยเวลาเงาวับเนี่ยมันเหมือนกระจก ถ้าไปดูในตอนที่เฮียถ่าย ถ่าย รูปเนี่ยจะเห็นเงาสะท้อน หน้าเฮียไว้เลยนะมันจะเป็นแบบเงาวับเหมือนกระจกอ่ะถึงเต็นท์ละ แม่ วันนี้แดดสุดยอด <laughs> โอเค ครับ สั้นๆ ฝากไว้นะครับสำหรับคันนี้ Suzuki Vitara สามประตูเกียร์ออโต้ โฟร์ wheel สีน้ำเงิน Midnight Blue เดิมๆห้องเครื่องเดิมๆอ่ะสีเนี่ย Midnight Blue ออกห้างมาแต่ ทางเต็นท์เฮียกุยสาดสีให้ใหม่ เกรด เอ เงาวิบวับเหมือนป้ายแดงเลย เพราะสารตั้งต้นมาดีคือ body บางเดิมแห้งๆแต่ว่าสีมันจะซีดๆตามอายุ นะครับแล้วเราขายให้ลูกค้าจะไปขายสภาพอย่างนั้นแล้วลูกค้าไปทำก็แพงกว่าผมอีกเพราะว่าเราคุณลูกค้าก็นะ เรามีประสบการณ์ตรงไหนเราก็ จัด ให้มันเรียบร้อยนะครับเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เดิมๆเขาห้องเครื่องนี่ยังเป็นสภาพเดิมไม่ไปแตะต้องมันนะฮะห้องเครื่องซุ้มเสริมเดิมหมด ท้ายเธอเจ้าทรงชสีสวย นะฮะภายในเดิมทั้งคันไม่เคยติดแก๊ส ตัวนี้เขาเรียกดาวค้างฟ้า อีกสามปีห้าปี ราคา นิ่งแล้วก็มีแต่จะขึ้นด้วยนะครับโดยเฉพาะสภาพสวยๆนะครับ แม่ สมควรแต่การอนุรักษ์ นะครับ